สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวโมเดล วันพีช นะครับ วันนี้ก็จะเป็นตัวลูฟี่เลยนะครับ ลูฟี่เนี่ยคือเป็นเอ่ออยู่ในเรื่องวันพีชนะครับ แล้วก็เป็นโจรสลัดนะครับ แล้วก็อยากเป็นราชาโจรสลัดนะครับ จะพูดทำไมเนี่ย อันนี้มันเป็นพระเอกใครๆก็รู้นะครับ ช่างมันช่างมัน
มันเล่นมวยเลยเนี่ยโอ้ย
ต่อไปนะครับ เราก็จะมาประกอบกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวนี้คือไม่มีอะไรมากครับ มีน้อยมาก แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานที่เป็นงาน styling ที่สวยนะครับ คือผมเลยเอามา นี่ก็จะมีฐานนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ แค่นี้เลยก้ามปูนะครับ เอาไว้หนีบขามันนะครับ เวลาวางไว้นานๆมันก็จะได้แบบไม่ไม่เอียงนะครับ ถ้าเรามีไอ้ตัวนี้หนีบขามันไว้ อย่างแรกนะครับ เราก็จะปักอันนี้ลงก่อนนะครับ ปักด้านนี้นะครับ เอาด้านนี้ขึ้นนะครับ เอาด้านที่แบบมีไอเนี้ยขึ้น ต่อไปเราก็ใช้ลูฟี่นะครับ เสียบขามันไปเลยนะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้อันนี้นะครับ ก้ามปูมันนะครับ ดันนะครับ เราไม่ต้องแบบให้มันรัดแน่นก็ได้นะครับ หาจุดที่มันแบบพยายามกดไปให้มันแบบไม่แน่นอะเสร็จแล้วนะครับลูฟี่งาน styling เรานะครับ ก็ดูรวมๆก็สวยแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมของผมมันเอียงนะครับ แต่ผมดูในรูปของคนอื่นมันก็ไม่เอียงนะ อันนี้ผมยืนแล้วแม่งแบบตัวมันเอียงๆขามันแบบโค้งๆเงี้ย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็สวยทำงานนี้ ส่วนลูฟี่ผมจะไม่บอกนะครับว่ามันมีแบบงานไหนบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะนะครับ มันก็แบบย้อมกันมานะครับ มีเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สำหรับงานนี้ก็คือแบบเป็นสองปี time skip นะครับ ชุดนี้ก็ผมว่ามันสวยดีนะครับ ก็คือหลังจากสองปี time skip มา มันก็ใส่ชุดนี้นะครับ ผมว่ามันดูแบบเท่อะดีไซน์รวมๆก็สวยเลยนะครับ รายละเอียดก็ดีนะครับ แต่อันนี้อันนี้มันเลอะของผมเอง ส่วนนิ้วเท้านะครับ นิ้วเท้าก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ อย่างว่าแหละงานมันก็ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ ครับตรงหมวกฟางก็สวยเลยนะครับ คือเก็บรายละเอียดดีมากนะตรงหมวก คือน่าซื้อนะครับ น่าซื้องานนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับลูฟี่งาน styling นะครับ ก็สวยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อก็ซื้อนะครับ ส่วนตัวนี้ผมแบบไม่มีกล่องนะครับ ผมเลยแบบไม่รู้ว่ามันจะแบบมีตัวอะไรแถมมาหรือเปล่านะครับ ก็คือมันจะมีลูฟี่งานหนึ่งนะครับ เป็นแบบชุดนี้แหละ แต่ว่าแบบยืนแขนตรงๆนะครับ มันจะแถมชอปเปอร์มานะครับ ก็คือแบบมันจะได้สองตัวนะครับ ไว้วันหน้าจะรีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ